หลังจากที่นางร้ายสายแซ่บคุณไอซ์ อภิษฎานะครับถูก อินสตาแกรมปริศนาเนี่ยเข้ามาบอกว่าใช้สามีคนเดียวกัน แล้วก็ท้องลูกน้อยอยู่ด้วยนะฮะล่าสุดนี้สาวไอซ์ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับก็มีการโพสต์ผ่าน อินสตาแกรมส่วนตัว แล้วก็ทางด้านดีเจดาด้าครับก็เล่าในรายการที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรนะครับหลังจากที่ติดตามข่าวของไอซ์เนี่ยพร้อมตามสืบเรื่องราวต่างๆจากคอมเมนต์ก่อนจะเล่าบอกว่าจากการตามสืบจากคอมเมนต์ชาวเน็ตถ้าหากเป็นเรื่องจริง จะหมายความว่าสามีของไอซ์เนี่ยรวยมากระดับอภิมหาเศรษฐีไม่ top ห้า ก็ top สิบ ของฝรั่งเศส ถ้าเป็นตระกูลนี้จริงๆนะเพราะนามสกุลเป็นตระกูลใหญ่ของฝรั่งเศส ถ้าหากสามีไอซ์เป็นคนในตระกูลนี้ก็รวยมากๆเพราะขนาดเขาไปซื้องานศิลปะชิ้นหนึ่งราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย ล้าน โอ้โห รู้มาว่าเขาเนี่ยก็ไปไปมามาฮ่องกงแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีธุรกิจที่ฝรั่งเศสหรือยังไงนามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว G แต่ตระกูลนี้คือดังในฝรั่งเศส
อืม
อ้าวข้ามมาที่คู่รักคู่นี้นะครับคุณโต้งทูพีแล้วก็คุณปรางกัญญ์ณรัณเอ้า มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
คือมีคนตาดีเนี่ยแอบไปส่อง อินสตาแกรมของคุณปรางเนี่ยก็พบว่าเจ้าตัว unfollow ของโต้งไปแล้วแต่เวลาผ่านไปไม่นานสาวปรางก็ได้กด follow แฟนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยจะมีรูปคู่สักเท่าไหร่
อืม
แฟนคลับก็ติดตามก็ไม่รู้ว่างานนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับล่าสุดปรางเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน อินสตาแกรมส่วนตัวครับท่ามกลางการถูกจับตาความสัมพันธ์กับโต้งทูพีด้วยการโพสต์ภาพฉีกยิ้มหวานๆนะครับภาพนี้ หลังจากที่ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับก็มาพร้อมกับชุดบิกินี่สีขาวสุดแซ่บแล้วก็ชุดกระโปรงยาวสายเดี่ยวสีดำซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปแฟนๆก็เข้ามาชื่นชมกันมากมายครับส่วนความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นอย่างไร ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ